สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox สองเสริมของ Faraway ซึ่งทั้งสองเสริมนี้ผมได้มาจากการไปงานที่เยอรมันมานะครับ โดยค่าตัวของพวกเขาเนี่ยอยู่รวมกันอยู่ที่ สิบเอ็ด ยูโรนะครับ โดยเสริมแรกเนี่ย ห้า ยูโร แล้วก็เสริมสองอยู่ที่ หก ยูโรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับ เริ่มจากเสริมแรกก่อนนะครับ ก็อย่างที่เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าตัวเกม Faraway เนี่ยมันเป็นเกมการ์ดเนาะ เพราะฉะนั้นเสริมเนี่ยยังไงก็คงเพิ่มการ์ดอยู่แล้ว แค่มาดูว่าเราจะเพิ่มการ์ดหน้าตาแบบไหนบ้างนะครับ หมดยังเอ่ยแล้วนะฮะ โอเค ก็อันแรกจะมีเป็นรูนะครับผม ซึ่งในนี้เป็นภาษาเยอรมัน ซึ่งไม่ใช่ปัญหาครับ ใน BoardGameGeek มีรูภาษาอังกฤษให้นะครับ เพราะงั้นคุณสามารถซื้อภาษาเยอรมันได้โดยที่ไม่ต้องตะกิดตะขวงใจใดๆ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมใช้ artwork อยู่แล้วนะครับ ใช้สัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆนะฮะ อ่ะ เรามาดูการ์ดกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อืม อืม ก็จะเป็นการ์ดใหญ่ครับ ใบใหญ่ อ้าว โอเค อู้ ใบนี้สวยนะ แล้วก็การ์ดขนาดเล็กนะครับ อืม โอเค นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่อยู่ในเสริมตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเสริมตัวที่สองกันว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ มันจะมีแต่การ์ดใหญ่นะ อู้เฮ้ย อันนี้การ์ดสวยแค่สีก็จัดจ้านแล้ว รูอ่ารูอยู่นี่นะครับ <coughs> แน่นอนว่ารูตัวนี้หนักกว่าภาษาเยอรมันครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวภาษาฝรั่งเศสนะครับ อ่า ซื้อมาจากงาน อ่า ไม่สิ ซื้อเอเซแหละ แต่แค่ซื้อมาจากบูธ อ่า บูธ Sorry we are France นะฮะ หรือคือ ขอโทษด้วย พวกเราเป็นคนฝรั่งเศส อ่า ก็เราสามารถซื้อได้โดยไม่กระติกกระขวนใจ เพราะว่า อ่า มันไม่ใช้ภาษานั่นเองนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้มีรูอิงนะครับ ใน บอร์ดเกมกีนะฮะแต่อันนี้สีสันดีนะ สวยมากเลย อืม ดูดี จริงชอบนะ มันสวย มันสวยมาก It's so beautiful อืม จริงๆชอบ เริ่มชอบแบบลายเส้นของอาร์ artist คนนี้แล้วนะ อืม โอเคครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่จะได้จากเสริมที่สองของ Faraway นะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังการ์ดของทั้งสามฉบับ ก็คือตัวหลักและสองเสริมที่ทั้งหมดคนละประเทศหมดเลยเนี่ย มันเหมือนกันไหม ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจว่าเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอหยิบแป๊บหนึ่ง อืม ก็จากการเปรียบเทียบนะครับ อันนี้จากหลังของเสริมที่เป็นภาษาเยอรมัน ตัวนี้เป็นการ์ดจากกล่องหลักนะ นี่กล่องหลักนะครับ และตัวนี้เป็นจากภาษาฝรั่งเศส ไม่รู้เห็นไหมนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวของตัวภาษาฝรั่งเศสเนี่ย สี สีตรงขอบหมวกเนี่ย มันจะสดกว่านิดนึง คุณเห็นไหมว่าอันเนี้ย ตรงเนี้ย มันจะ อันเนี้ยจะสว่างกว่านี้นิดนึง นิดเดียวแค่นิดเดียวคือ อ่า อ่า ถ้าไม่สังเกตแทบมองไม่เห็นแต่ว่า ไม่เหมือนก็คือไม่เหมือนนะนะ อ่า ต้องบอกตรงๆ แล้วก็จะเห็นว่าการ์ด ไม่ใช่แค่ อ่า การ์ดของฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยมันสว่างกว่า อ่า ดู ดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมฮะ ขอบตรงนี้ฮะ ขอบตรงนี้จะมืดมืด อันนี้ของหลักนะ อันนี้ของเยอรมันนะมันจะเห็นคราบแบบ อ่า มันคือมันเป็นลายนะ มันไม่ใช่คราบจริงๆหรอก มันคือลายของหลังการ์ดที่จะเหมือนมีเมฆหมอกอยู่นี้ แต่ว่าพอเป็นของฝรั่งเศสเนี่ย มันสว่างกว่า เห็นไหมว่ามืดหมอก มันไม่เท่ากันนะถามว่าตอนเล่นมีผลมากไหม ไม่มีนะครับ เพราะไงตอนเราจะทำอะไรมันก็ต้องเปิดอยู่ดีนะฮะ แล้วก็เป็นเหรียญเล็กๆนะครับผม ที่มันไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เพราะแสงของกล้องนะครับ จะเห็นว่านี่เนี่ยอ่ะมองสามอันเนี้ยดูออกเลยว่า อันเนี้ยของฝรั่งฝรั่งเศสนะก็เป็นนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ติดอะไร แค่เอาให้ดูนะครับ ก็จะเห็นตามนี้ครับ